ผมเป็นปลัดครับ เพิ่งย้ายมาใหม่ครับ มีคนแนะนำให้ผมให้มาทักทายกับผู้ใหญ่นะครับ ทุกคนบอกว่าผู้ใหญ่เป็นตำนานของที่นี่นะครับ ทำไมผู้ใหญ่ถึงเป็นตำนานของที่นี่ครับ
เป็นคนใจสู้มั้ง เจออุปสรรคอะไรผมจะใช้แรงทั้งหมดชน ผมสู้กับลูกบ้าน งานหนักแค่ไหนผมก็สู้
แล้วผู้ใหญ่ไม่ท้อเหรอครับ
ท้อสิ เกษตรกรทุกคนเคยท้อ เคยล้มทั้งนั้น แต่พอตื่นเช้าขึ้นมา มันก็เหมือนกับกดปุ่มอัตโนมัติมันต้องลุกขึ้น แล้วก็ลุยต่อ พอใจเราสู้ มันก็ทำให้เรารอบคอบขึ้น ละเอียดในการทำงานมากขึ้น ไม่ว่าชีวิตจะเดินหน้า หรือถอยหลัง เราก็ไม่หยุดพัก เราต้องเดินต่อไป นี่ปลัด คุณเห็นอะไรบนผืนดินแถวนี้บ้าง
ผมเป็นความหวัง เห็นภารกิจที่ผมต้องทำครับ
ใช่ภารกิจ มันเป็นภารกิจที่ผมต้องแบกมากกว่าคนอื่นถึงสองเท่าผมว่าคนอย่างคุณคงไม่เข้าใจหรอกนะ
ผมจะเป็นตำนานรุ่นต่อไปให้ได้ครับ
ปลัดผมเชื่อว่าคุณจะเป็นตำนานรุ่นต่อไปได้
New Holland TT สี่จุดหกห้า แรงได้ใจ ลุยได้งาน สู้ทุกอุปสรรค